ขอเรียนถามนะคะว่าได้อ่าน7เดือนบรรลุธรรมเกี่ยวกับเรื่อง ขันธ์ห้าที่ว่าแต่ละกองขันธ์นั้น หากเรามีสติเห็นพวกมันตามที่เป็นอยู่จริงก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นหนึ่งขันธ์ปรากฏตามเหตุปัจจัยแล้วดับลงไม่มีใครทุกข์ไม่มีใครเดือดร้อน ไม่มีใครนะแฝงอยู่ตรงไหนของขันธ์เช่นเมื่อเกิดความเจ็บใจก็เห็นแต่เวทนาสัญญาสังขารมันเจ็บใจ พอเวทนาสัญญาสังขารดับไปตามธรรมชาติก็เป็นอันจบไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาใครใครไหนเป็นผู้เจ็บใจหรือใครไหนเป็นผู้เจ็บใจต่อนะคือรู้สึกว่าทำใจให้คิดอย่างข้างต้นยังไม่ได้ที่อ่านแล้วเข้าใจคือมันเข้าใจแหละชั่วขณะที่อ่านแล้วเข้าใจแต่ยังเป็นระดับความคิดอยากทราบว่ามีขั้นตอนอย่างไร ที่จะให้เกิดปัญญาเห็นตามได้ ไอ้ตรงที่มาถึงขั้นของขันเนี่ยนะดูขันแล้วมัน advance แล้วนะ ไม่ใช่ขั้นของความคิดแล้วนะจำไว้นะว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องขันธ์ห้าสำหรับผู้มีสมาธิมากพอที่จะเห็นกายใจโดยความเป็นสภาวะธรรมได้แล้ว ไม่ใช่ผู้ที่ยังคิดอยู่หรือว่าอยากจะหายเจ็บใจแล้ว แกล้งมองว่ากายใจเป็นขันธ์ห้าอย่างนี้มันไม่ได้ผลอะไรขึ้นมาได้ผลนิดหน่อยตอนที่ รู้สึกตามได้แวบๆว่าจริงด้วยลมหายใจก็ไม่เที่ยงสุขทุกข์ก็ไม่เที่ยง ไอ้ความหมายจำความรู้ความ สำคัญเอาไอ้ที่ใจมันสำคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเดี๋ยวหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็ดับไป ช่วงที่เรา สายตาของเรายังจดจ่ออยู่กับตัวหนังสือนะที่เป็นธรรมะแล้วก็ใจของเรารับข้อความรับเนื้อสารที่ ปรากฏเป็นตัวหนังสือเนี่ยเกิดความเข้าใจขึ้นมาว่า จริงๆนะไม่มีอะไรในตัวเราสักอย่างเดียวที่มันเที่ยง ต่างฝ่ายต่างกำลังแสดงความไม่เที่ยงด้วยกันทั้งนั้นใจมันก็คลายใจมันก็เบิกบานใจมันก็เลิกยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาชั่วขณะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีความเจ็บใจมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่จริงๆไอ้ความยึดมั่นถือมั่นไอ้ความเจ็บใจนั้นมันจะกลับมาเล่นงานทันทีที่สายตาคุณละจากหนังสือธรรมะ นั่นเหมือนเมื่อกี้เราแกล้งคิดไป มันเหมือนเราแกล้งปลอบใจตัวเองว่ามันไม่เที่ยง มันไม่ใช่ตัวตนมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เขา แต่พอสายตาละจากหนังสือธรรมะปุ๊บใจยึดเลย ใจมันเจ็บเลยมันเหมือนมีอะไรมาบีบคั้นหัวใจทันที นี่ไอ้นี่รู้สึกว่าของจริงมันเป็นตัวนั้นมากกว่า ฉะนั้นเราทำใจไม่ได้ด้วยการอ่านหนังสือ เราไม่สามารถทำความเข้าใจธรรมะขั้นสูง แล้วจะสามารถคลายจากอาการยึดมั่นถือมั่นได้ยกเว้นแต่ว่าใจเรามีความโน้มเอียงที่จะปล่อยวาง ความเป็นขันธ์ห้านะออกจากใจได้จริงๆอยู่แล้ว มีความสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆนะถ้าหากว่าเป็นบุคคลประเภทนั้นก็ถือว่ามีวาสนามีโชคดีไปที่ถ้าอ่านหรือว่าถ้าฟังธรรมะ ในแง่ของความไม่เที่ยงหรือว่าความเป็นอนัตตาแล้วสามารถหลุดพ้นได้มีจิตหลุดพ้นได้ แต่เมื่อเรายังมีความผูกยึดอยู่เราต้องยอมรับตามจริง ว่าอะไรอะไรมันต้องค่อยเป็นค่อยไป อย่าถามว่าทำอย่างไร ถึงจะทำใจได้ง่ายๆ เพราะว่า เรากำลังพูดถึงเรื่องคอขาดบาดตายของชีวิตนะ เรื่องการปล่อยวางนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตทีเดียว มันไม่ใช่แค่อุบายอะไรตื้นๆแล้วจะทำให้ จิตใจของเราแตกต่างไปจากเดิม เป็นคนละคน ส่วนใหญ่จะเข้าใจกันผิดแล้วก็มักจะ มี คืออย่าง7 เดือนบรรลุธรรมเนี่ยนะ ผมเอาชื่อ7 เดือนเป็นตัวตั้ง เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่า ใครก็ตามจะหญิงจะชายจะอายุแค่ไหนก็ตามนะถ้าหากว่าได้เจริญมหาสติปัฏฐาน โทษทีได้เจริญสติปัฏฐาน4นะ อย่างเต็มที่ ตามที่พระองค์ตรัสนะอย่างเป็นขั้นเป็นตอน นะ7 ปีอย่างช้าเลยช้าที่สุดเลย ได้เป็นพระอนาคามี ไม่ใช่ได้เป็นพระโสดาบันหรือพระสกทาคามีนะอย่างช้าที่สุดเลยได้เป็นพระอนาคามี และท่านไม่ได้บอกด้วยนะว่าจะบวชอยู่หรือว่าเป็นฆราวาสอยู่ ผมก็เอาตัวนี้มาเป็นตัวตั้งนะ อย่างช้าสุด7 ปีอย่างกลาง7 เดือนแล้วก็อย่างต่ำอย่างน้อยที่สุดเนี่ย7 วัน ถ้าเจริญสติตามหลักของสติปัฏฐาน4อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย บรรลุธรรมแน่นอน แล้วในเรื่องเนี่ยผมก็พยายามจารณัยนะ ว่า ตัวละครของเรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งตัวละครตื่นขึ้นมาตี 4ทุกวัน เพื่อที่จะมานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาเดินจงกรม มาทำตอนเช้าให้เป็นช่วงเวลาของพลังแห่งสติ เป็นขุมพลังแห่งสติ นะเสร็จแล้ว <laughs> ก็มีคนอ่านชอบมาอ้างกันโอ้นี่7 เดือนเข้าไปแล้ว7 ปีเข้าไปแล้วก็มีมานะบอกว่ายังไม่ได้แบบตัวละครสักทีทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ เนี่ยถามตัวเองนะว่าทำมาตามลำดับหรือเปล่านะ ตื่นขึ้นมาตี 4เพื่อที่จะเจริญอานาปานสติไหม นะระหว่างวันจิตใจมีความผูกพันอยู่กับการเห็นกายเห็นใจ โดยความเป็นของไม่เที่ยงไหมนะทำเป็นขั้นเป็นตอนทำตามลำดับทำให้มันกลมกลืนอยู่กับชีวิตจริงๆของจริงๆในระหว่างวันหรือเปล่านะถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจมากพอ ความอดทนความมีมานะความมีขันติมันจะเป็นไปเองมันจะไม่มีอาการเร่งร้อนมันจะไม่มีอาการเร่งรีบแต่จะมีอาการว่าประมาทไม่ได้ใจเนี่ยนะจะต้องเอาตามสูตรเลยคือกายใจเกิดอะไรขอให้ได้รู้ไม่ใช่ขอให้ได้คาดหวัง ว่าใจเราจะหายเจ็บได้หรือว่าตัวเราจะได้บรรลุมรรคผล เมื่อนั้นเมื่อนี้นะ การที่เราสามารถ เห็น อย่างชัดเจนนะเนี่ยตามรายละเอียดในตัวละครที่บรรยายไว้แล้วเนี่ยนะบอกว่าถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันมีแต่ความสุขที่จะมองเห็นความไม่เที่ยงความไม่ใช่ตัวตนของกายใจ ในส่วนต่างๆในรายละเอียดปลีกย่อยและในภาพรวม มันไม่มีความคาดหวังเหลืออยู่เลยว่าเราจงหายเจ็บใจเราจงได้บรรลุมรรคผล น่าถึงตรงนั้นแหละ ถึงตรงที่มีสติเต็มขั้นอย่างนั้นแหละ เรียกว่าเป็นผู้พร้อมที่จะบรรลุมรรคผลเป็นผู้พร้อมที่จะถอนความเจ็บใจ ออกไปจากชีวิตได้นะครับ